สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าเด้อนะครับเนาะ พี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ นะ ซินจาว พี่น้องทางเวียดนามนะครับ มาเลเซีย อินโดนีเซีย สุผู้สุคนนะครับเนาะ นะ มื้อนี้มาในเมนูนะครับ เด็กเส้น <laughs> เส้นเล็ก น้ำตกเสือร้องไห้นะครับ นะ เป็นแบบรสต้มยำเด้อพี่น้องนะครับเนาะ นี่นะ เสือฮ้องไห้นี่ บ่าวเพ็ชรต้มเปื่อยๆ แล้วมาใส่นำนะครับ นะ สามสี่ตอนนี่ล่ะ นะ ย้านกินบ่เบิด หลายแฮง มีไข่พร้อมครับพี่น้อง ไข่หน่วยหนึ่งผ่าเคิ่ง แล้วก็มีบักนาวนี่ เขาให้มาพร้อมนะครับ ว่าสิส้มพอบ่ บ่าวเพ็ชรซิมเบิ่งแล้ว ส้มแฮง กับนี่ พริกจี่ 10 เม็ดนะครับ บ่รู้ว่าสิเบิดบ่นะครับ พริกแดงนี่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ไว้ก่อนนะ ผักเฮาคือเก่า มีนี่นะครับ พี่น้องที่กินนี่น่าสินั่นอยู่นะครับเนาะ ผู้ใดกินได้ลองมาเบิ่งเด้อกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผักคาวตอง ใบพลูคาวนะ ผู้ใดกินได้มากินกับก๋วยเตี๋ยวเข้าท่าขนาด มีผักแพวพร้อมครับพี่น้อง ผักแพว สะระแหน่ต้นนะ แล้วก็นี่ ผักสลัด เก็บเอานะครับ มื้อนี้บ่ได้ผักเด้อ คนละร้านกันละนะ รสต้มยำ มา จวดๆ ครับพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าใส่เห็ดให้พร้อมพี่น้อง มีเห็ดพร้อมนะครับ แล้วก็มีอันกุ้ง เอ้ย บ่แม่น หมึก หมึกดองครับ ซิมมันก่อน เสือฮ้องไห้ต้มบ่เปื่อยครับ ฟ้าว ย้านเส้นมันอืดก่อน นี่ละ ใส่ลงไปครับ มีใบไอ้ผักคาวตองเนี่ย ใบพลูคาวเนี่ย จวดแน่นอนครับ ไข่ แซ่บเพื่อน ผู้ใดมักกินก๋วยเตี๋ยวนี่น่าสิฮู้นะ นะ จี้ใส่กับกะปิ ก๋วยเตี๋ยวนี่ผู้มักก็แซ่บคักแล้ว ผู้บ่มักก็ <laughs> บ่กิน ได้หลายคักพี่น้อง โอ้ พิเศษสองถุงคือเก่า หมึกดอง อากาศก็ร้อนเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตก ลมแฮงขนาด ไฟก็ดับ ใครอยู่มาเร็วเนาะพี่น้อง สันนอนบ่ได้นะ ร้อนแฮง ค่าไฟก็บู๊เนาะพี่น้องเนาะ เป็นได คักบ่ค่าไฟ เพิ่มขึ้นเท่าตัว สองเท่าตัวก็มี บ้านบ่าวเพ็ชรนี่สองเท่าตัว โอ้ แพงแฮง โอ้ พริกนี่ย่านบ่เบิดอยู่ เพราะว่าต้มยำมันเผ็ดแล้วพี่น้อง ต้มยำเนี่ย มันเผ็ดมาแต่น้ำซุปเขา นี่ผักแพวก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผักสดๆ นะ ใส่สมุนไพร กินผักหลายๆ ครับ แซ่บ ครับ อิ่มเอแหละ ครับพี่น้อง เกลี้ยง พิเศษ2ถุง ว้า อิ่มแอแล่ครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเด้อพี่น้องนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทื่อพี่น้อง